สำหรับคลิปนี้นะคะก็คู่ฮักจะมาอธิบาย flow diagram หรือว่าภาพเชิงสัญลักษณ์ของ
ครับ
อาทิศทางหรือว่าการไหลของน้ำ
ครับ
ที่ใช้ในบ้านทั่วไปเนาะที่มีปั๊มมีแท้ง
อืม การเดินระบบท่อครับ
อ่าเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังยังยังอยากจะให้อธิบายมากขึ้นหน่อยเพราะว่ายังยังไม่ค่อยเข้าใจ
ครับ ครับ
นะก็อ่าเดี๋ยวให้เฮียพาไปดูเลย อ่าทีนี้มาเอาประเด็นแรกก่อน
อืมโอเค ก็ ประเด็นแรกเนี่ยเรื่องการเดินท่อประปาเนี่ย ข้อแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่าแหล่งน้ำเราเนี่ยเป็นแหล่งน้ำประเภทไหน
อืม
ครับก็คือแหล่งน้ำหลักๆเลยเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งคือประเภทแบบมีแรงดัน
อืม อือหือ
นะครับประเภทที่สองก็คือไม่มีแรงดัน
ไม่มีอะไรคือเป็นน้ำนิ่งๆอ๋อฮะ
ใช่อ่ะโอเคประเภทแรกก็คืออย่างเช่นน้ำจากโครงการ หรือน้ำจากการประปา
อืม
ซึ่งพวกนี้ท่อส่งมาเนี่ยจะมีแรงดันอยู่แล้ว
อืม
ในตัวก็จะผ่านมิเตอร์
อืม
นะครับซึ่งมิเตอร์ก็จะเป็นตัววัดว่าเราใช้น้ำเท่าไหร่ เขาก็จะได้คิดน้ำเราถูกค่าน้ำเราถูกโอเค
อืม อืม อืม
ประเภทที่สองก็คือ แหล่งน้ำจากสระ จากบ่อ หรือจากแม่น้ำลำคลอง
แบบบ้านเราถ้ามี
ใช่
แหล่งน้ำเอง
แบบนี้ใช่ก็คือเป็นแหล่งน้ำที่ไม่ได้มีแรงดันในตัว
อืม
ก็จะต้องใช้ปั๊มในการดูดขึ้นมา
อ่าฮะ
อ่าโอเคเราย้อนกลับมาเป็นแบบแรกก่อน แบบแรกเนี่ย เวลาเราช่างต่อประปาเนี่ยเขาก็จะต้องต่อจากมิเตอร์
อืม
เราก็จะต้องแยกออกสองทางนะครับ
อือหือ
อ่าทางแรกเนี่ย วิ่งไปสู่ถังเก็บน้ำนะครับ ทางที่สองคือวิ่งตรงเข้าบ้านซึ่ง เส้นเนี้ย ก็สิ่งที่สำคัญเลยที่ผมพูดไปนะก็คือว่าเช็ควาล์ว จำเป็นที่ต้องมีเช็ควาล์วบนเส้นนี้นะครับเพื่อบล็อกไม่ให้น้ำไหลย้อน กลับเข้าแทงนะครับ
ก็คือเส้นที่ตรงจากมิเตอร์เข้าตัวบ้านเลยเนี่ยต้องมีเช็ควาล์วหนึ่งตัว
ก็คือจากมิเตอร์มาเนี่ยเราจะแยกออกสองทาง เนาะ
อืม
ทางที่หนึ่งก็คือวิ่งไปที่แทงค์
อืม
นะครับทางที่สองก็คือวิ่งตรงเข้าบ้านนะครับเส้นในบนเส้นเนี้ยก็คือเราจะต้องวาง check valve ไว้ตัวหนึ่งแต่ข้อสำคัญของการวาง check valve แล้วก็คือลูกศร นะครับบน check valve จะมีตัวลูกศรอยู่นะครับอย่าวางผิดนะครับถ้าวางกลับด้านกันเนี่ย ก็ ก็ มันก็จะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันก็จะไปบล็อกน้ำจาก จากมิเตอร์ที่จะเข้าบ้านมันจะเข้ามันก็จะกลายเป็นเข้าได้แค่ทางเดียวแล้วทีเนี้ยมันก็ปั๊มก็จะทำงานไม่หยุดด้วยเช่นกัน
อ๋อ อ๋อมันเหมือนกับใส่เราใส่ประตูผิดฝั่งอะ
ใช่ใช่
อ๋อโอเค
ครับประมาณนั้นโอเค บนเส้นแรกเนี่ย จากแท้งเนี่ย เนื่องด้วยว่าแท้งเนี่ยพอเรา น้ำจากโครงการมีแรงดันเข้าสู่แท้งแท้งเนี่ยจะไม่มีแรงดันแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าแท้งถ้าเราวางบนพื้นเนี่ยมันจะไม่มีแรงดันละ เราก็จึงจำเป็นจะต้องใช้ปั๊มเข้ามาช่วย
อืม
นะครับปั๊มก็คือปั๊มน้ำดูดน้ำจากแท้งเนี่ย อัดเข้าตัวบ้าน
อืม
นะครับ พอตรงจุดที่เข้าตัวบ้านเนี่ย มันจะเป็นจุดที่น้ำสามารถไหลย้อนกลับเข้าไปในแท้งได้ถ้าเราไม่มีเช็ควาล์วเส้นบนเส้นที่สอง ที่เราที่บอกไปว่าจำเป็นจะต้องมีเช็ควาล์วนะครับ
อืม อ่ะ
โอเคทีนี้เนี่ยบางคนถามว่า ฉันไม่อยากใช้ปั๊มเลย ได้ไหม ได้ แต่เราจำเป็นจะต้องยกแท้งเนี่ยให้สูงดังนั้นเนี่ยเราจึงเคยเห็นบ้านบางหลังเนี่ยมีแท้งน้ำอยู่สูงๆอ่าถ้าถ้าเราทำแบบเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ปั๊มเลย
อ๋อ
ไม่ต้องกลัวว่าฟ้าผ่าไฟดับแล้วปั๊มจะไม่ทำงาน
อืม
ใช้หลักการธรรมชาติ
อืม
ยิ่งสูงยิ่งแรง
อืม gravity อืม
ใช่ครับยิ่งสูงยิ่งแรง สูงเท่าไหร่ก็แรงเท่านั้น
อืม
ครับก็เนื่องด้วยว่า ประปาน้ำจากประปาหรือโครงการเนี่ยมันมีแรงดันอยู่แล้วมันสามารถดันน้ำเนี่ยในท่อเนี่ยขึ้นไปเก็บไว้ในแทงได้
โอ้
อ่าแทงที่สูงนะฮะนี่แทงยกสูงแล้วข้างล่างเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้อง ใช้ปั๊มน้ำก็ได้ เราก็ต่อท่อ เอายกยกตัวปั๊มออกว่างั้นเถอะ
อืม
แล้วก็ต่อท่อ
อืม
เข้าบ้านนะครับก็
ก็คือความสูงของแท้งการยกสูงของแท้งมันจะแทนปั๊ม
ก็คือใช้แรงดันธรรมชาติแรงดันธรรมชาติจะแทนปั๊ม
อืม จ้ะ
อ่าวิธีนี้ก็คือจะเป็นวิธีใช้หลักการธรรมชาติก็คือจะ ถ้าทำแท้งเนี่ยก็คืออยู่ได้ถาวรเลยว่างั้นเถอะคือระบบเนี้ย เป็นระบบที่ไม่ต้องกลัวว่าไฟจะดับแล้วปั๊มจะไม่ทำงานหรือปั๊มเสียแล้วต้องมาคอย maintenance เนี่ยระบบเนี่ย คือใช้หลักการธรรมชาติ
อืม อ่ะแล้วทีนี้อย่างที่สองนะที่ว่าเป็นแหล่งน้ำที่ไม่มีแรงดันเนี่ย
แหล่งน้ำแบบที่สองคือแหล่งน้ำที่ไม่มีแรงดันอย่างเช่น สระบ่อ
เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติอืม
อ่า ก็ทีเนี้ยตรงเนี้ยเราก็ต้องไปดูด้วยว่าแหล่งน้ำมันมีมีมีความมีความสะอาดมากน้อยขนาดไหนถ้าเกิดว่ามีมีมีฝุ่นมีผงเยอะเนี่ยก็ ก็อาจจะไม่เหมาะกับการใช้งานแต่ว่าแหล่งน้ำแบบนี้ที่เหมาะกับการใช้งานเลยก็คืออย่างเช่นน้ำบ่อที่ใสๆ
อืม
เนาะเราจะเอามันขึ้นมาได้ยังไงเราก็ต้องใช้ปั๊ม
อ่า
อ่าใช้ปั๊มดูดขึ้นมานะครับใช้ปั๊มดูดขึ้นมา ดูดขึ้นมาเนี่ยจะเอาตรงเข้าบ้านเลยก็ได้
อืม
นะครับตรงเข้าบ้านเลยก็ได้หรือ ที่เราเห็นเลยก็คือ ถ้าตามข้างนอกๆเนี่ยก็คือปั๊มขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะเอาไปเก็บไว้บนแท้งสูง้ๆนะครับอ่าเวลาเราไปตามบ้านตาบ้านยายหรืออะไรเงี้ยเราก็จะอาจจะเจอแท้งน้ำที่ที่สูงหน่อย
โอ ก็คือให้ปั๊มอ่ะเป็นตัวดึงน้ำอ่ะมาเก็บไว้ก่อน
ใช่มาเก็บไว้แล้วก็ใช้แรงดันธรรมชาติเนี่ย
อืม จากที่สูงอ่ะ
จากที่สูงเนี่ยอัดเข้าบ้าน
โอเค
ครับ
ก็
ซึ่ง ก็ เพียงแต่ว่าตำแหน่งปั๊มมันอาจจะกลับจุดมันอาจจะเลื่อนจุดแค่นั้นเองแต่ว่า อันเนี้ยก็สามารถทำให้เป็นสองระบบอัตโนมัติได้เช่นกัน
ก็ไปดูว่าปั๊มอ่ะมันจะต้องอยู่
ณจุดไหน
ณจุดไหนถ้าเป็นแหล่งน้ำที่ไม่มีแรงดันก็จะต้องอาศัยปั๊มในการดึงน้ำขึ้นมา
ครับ ดึงน้ำขึ้นมาใช่
โอเค
ใช่แต่ว่าถ้า
อ่ะ
ถ้าเราจะดึงมาเก็บ แล้วเราก็จะต้องการที่จะ เราถ้าเราต้องการดึงมาเก็บ แต่เราไม่ต้องการยกแท้งสูงเคสเนี้ยเราจำเป็นจะต้องมีแท้งมีปั๊มสองตัว
โอ้
นะครับ
จ้ะเข้าใจ
คือต้องการดึงมาเก็บด้วยอ่ะแต่ไม่อยากยกแท้งสูงอ่ะ
อืม
อ่าจะใช้น้ำยังไงก็ต้องเอาปั๊มอีกตัวหนึ่งมาช่วย
อืม
นะครับ
อ่ะทีนี้ถามใน เป็นตัวแทนของคนที่มีบ้านแบบจัดสรรทั่วไปไม่ได้ตั้งแท้งสูงไม่ได้มีแหล่งน้ำจากธรรมชาติ
อืม ครับ
จากไดอะแกรมเนี่ย
ครับ
เฮียเฮียบอกหน่อยว่าเวลาช่างเขาต่อผิดอ่ะมันจะไปผิดพลาดตรงจุดไหนในไดอะแกรม
เวลาผิดพลาดเนี่ยมันจะไปผิดพลาดตรงจุดที่เป็นเช็ควาล์ว
อืมบางคนคือไม่ใส่อย่างเงี้ยเหรอหรือใส่ผิดอย่างเงี้ยเหรอ
หลักๆเลย ส่วนใหญ่จะไม่ใส่ส่วนใหญ่จะไม่ใส่
ไม่ใส่เราจะเกิดอะไรขึ้น
ปั๊มก็จะทำงานไม่หยุด ส่วนใหญ่เขาจะใส่เป็นตัววาล์วแทนเป็นวาล์วเปิดปิดก็จะใช้วิธีบล็อกเอา
อืม หมายถึงว่าเวลาไปซื้อหรือเราในฐานะเจ้าของเราจะตรวจเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าอีอีตัวเนี้ยคือเช็ควาล์วนะไม่ใช่แค่วาล์ว
ใช่ ถูกต้อง
อ๋อ
คือ คือ
เช็ควาล์วภาษาไทยก็เช็ควาล์วเหรอ
เช็ควาล์วภาษาไทยก็คือวาล์ววาล์วกันไหลย้อนกลับ
เวลาไปซื้อก็คือ
จริงๆเช็ควาล์วไปที่ร้านเขาก็รู้แหละว่ามันคือว่ามันคือเช็ควาล์ว
วาล์ว อ๋อเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูด้วยนะว่าหน้าตาเป็นยังไง
อ่าเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูด้วยแล้วก็ อ่า
อ่ะอันนี้หนึ่งจบยัง
ก็คือก็คือเราเราใช่เราเราพูดถึง สองระบบอัตโนมัติดังนั้นเนี่ยมันต้องทำงานอัตโนมัติ
อืม คือไม่เกี่ยวกับเราเลยเราไม่ต้องยุ่งกับมันแค่
ถูกมันต้องทำงานอัตโนมัติมันมันไม่ใช่ว่าเราต้องมาคอยเปิดปิดวาล์วอย่างเงี้ยมันมันแสดงว่ามันไม่อัตโนมัติถ้าอย่างนั้น
อืม เขาว่าเคยเจออ่ะบ้านลูกค้าก็ไม่ได้ให้เราต่อหรอกก็ไปให้ช่างแถวบ้านต่อเขาก็ยืนยันว่าเขาต่อถูก
อ่ามียืนยันมีเถียงด้วยฮะ
แต่ แต่แต่คำว่ายืนยันหมายถึงว่าลูกค้าไม่
เขาไม่ได้เขา
ไม่ได้ไม่ได้ใช้น้ำเลยแต่ว่าปั๊มยังทำงานอยู่ตลอดอย่างเงี้ยใช่ไหมเฮีย
เขาไม่ได้ตอบผิดครับเขาไม่ได้ตอบผิดเพียงแต่ว่า
เขาตอบไม่ครบ
เขาตอบคืออย่าลืม คือการที่เขาต่อถูกแต่ว่ามันไม่ได้ตรงความต้องการ สองระบบอัตโนมัติ
จ้ะ
อ่ามันไม่ได้ตรงความต้องการของระบบอัตโนมัติมันเป็นแค่หนึ่งระบบเท่านั้นที่ต้องคอย operate
คำว่าหนึ่งระบบคืออะไรอะไรยังต้องเรายังต้องทำงานเกี่ยวกับอะไร
เราเรายังต้องมาคอยเปิดปิดวาล์วถ้าไม่ปิดวาล์วตัวนี้ปั๊มก็จะทำงานไม่หยุด
โอ้ก็ไม่ได้เรียกอัตโนมัติอ่ะ
อ่า มันก็ไม่ได้อัตโนมัติไงคุณซื้อปั๊มอัตโนมัติคุณก็ควรจะได้ระบบอัตโนมัติ
อ่ะโอเค
ครับ
ก็ตาม flow diagram นี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
ครับ
check valve
ครับ
นะ